ก็วันนี้นะครับลูกค้าก็ เติมลมแบบ ลมแห้งนะครับ ลมแห้งมันก็นิ่มครับแต่มันเอาขอบกระทะลงนะครับปุกปักปุกปักปุกปักนะครับ มันก็กระแทกนะครับแต่ถ้าลม ธรรมดานะครับก็จะมีน้ำเต็มนะครับมันก็หน้ายางก็จะลงแล้ว ตับตับ แต่ถ้าลมแห้งนะครับ แม็กลงครับปุกปักปุกปักคันนี้ก็แม็กคดก็ไปลงกลึงเรียบร้อยครับ แล้วก็ เวลายางครับทำไมมีเม็ดอันนี้ออกมานะครับ บางคนก็เม็ดเกือบเท่านิ้วก้อยทำไมเกิดเม็ดอันนี้นะครับเพราะอะไร ถ้าลมธรรมดานะครับมันจะเต่งนะครับแก้มเราจะไม่ยุบมาก แต่ลมแห้งนะครับลมแห้งพวกแก้มมันขยับเยอะครับ แป้งนะครับแป้งที่เขาเคลือบขอบยางไว้ครับมันจะหลุดนะครับ หลุดออกมาเป็นฝุ่นนะครับแล้ววิ่งไปด้วยความเร็วนะมันก็จะปั้นกันเป็นก้อนเป็นก้อนนี้ คงเหมือนจักรวาลนะครับที่มันระเบิดตุ้มบิ๊กแบงแล้วก็ รวมตัวเป็นโลกมนุษย์นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ย บางคันก้อนเกือบเท่านิ้วก้อยนะครับ ถ้ารถกระบะก็พื้นที่เยอะนะครับแป้งก็จะหลุดเยอะก็ บางทีเกือบเท่านิ้วก้อยมีบางทีเป็นบางคันมีเกือบ10ลูกอะ วิ่งอะดอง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 เอ๊ะมันเข้าไปได้ไง นี่ครับ ไอ้เม็ดกลมๆนี่มันมาจากไหนครับ เนี่ยครับมันมาจากลมแห้งนี่ครับ ลมแห้ง ก็ อย่างว่านะครับเดี๋ยวนี้มันก็ แค่เครื่องแค่ปั๊มลมนะครับปั๊มลมเครื่องถอดก็จะมีตัว regulator นะครับแรงดันปรับแรงดันถ้วยน้ำมันนะครับแล้วก็มีมาตร แรงดัน220ปอนด์แค่ผ่านตัวนี้ ตัวเดียวก็เป็นอากาศแห้งก็เป็นไนโตรเจนอ่อนๆนะครับก็ บางร้านก็มีหลายตัวนะครับกว่าจะมาเติมถึงล้อเราก็ ลมก็อ่อนเต็มที่นะครับ เนี่ย แล้วก็จะ เอา แก้มมันก็ขยับนิ่มนะครับนิ่มก็ อืดนะครับเวลาปล่อยคันเร่งรถก็จอดนะครับลงเนินก็ไม่ไหลต้องเร่งนะครับ เพราะว่าเหมือนจักรยานนะครับเหมือนจักรยานที่เติมลมอ่อนครับปั่นให้ตายก็ไม่ไปครับ แต่ถ้าลมธรรมดามีน้ำไอน้ำนะครับมีน้ำมีไอน้ำ 8% ครับ ทางแค่ทางตรงนะครับ ทางลาดปล่อยคันเร่งมันก็ไหลครับ ลงเนินปล่อยคันเร่งก็ยิ่งไหล ก็ไปใหญ่ครับ แต่ถ้าลมแห้งไม่ไหลนะครับมีแต่อืดนะครับแล้วก็ อันตรายนะครับเวลาอากาศร้อนมันดูดนะครับ ดูดสะบัดโดยเฉพาะทางลาดยางครับมันก็จะถ้า ลาดยางไอ้ฟันตอนเที่ยงตอนบ่ายถนนร้อนมันจะดูดสะบัดครับ เข้าโค้งก็ แค่เลี้ยงพวงมาลัย นิดๆนะอย่าไปหักนะครับเลี้ยงพวงมาลัยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเบาๆนะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเบาๆอย่าไปหักนะครับ ถ้าหักก็งานเข้าเลยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับ ก็คันนี้ก็แม็ก เป็นเกวียนเลยนะครับ แม็กดุ้งเป็นเกวียนนะครับ ก็ไปลงกลึงนะครับ ไปเป่านะ ไปเป่าดัด ก็ล้อแม็กนะครับล้อแม็กถ้า บางทีเราจะดัดนะครับ บางทีเราจะดัดเราก็ต้องดูด้วยครับว่า แต่กระทะนี้ดัดได้เลยครับ กระทะนี้ดัดได้นะ ถ้ากระทะนี้เราก็เอาไม้นะ หนุนสองฝั่งแล้วก็ดัดเอาไม้แรงงัดได้ครับ แต่ล้อแม็กไม่ได้นะล้อแม็กก็ลอง กดแค่เบาๆพอนะส่วนมากล้อแม็กจะไม่ไปครับ ถ้าเราฝืนมันก็ล้อแม็กจะแตกครับ แตกก็ต้องไปลงกลึงก็ไป เป่าไปดัดไปกลึงใหม่ครับ ก็ แต่กระทะเหล็กได้นะครับกระทะเหล็กเราไม่แรงดัน แต่ถ้าเป็นน้อยๆเราขี้เกียจเราก็เอาค้อนตีนะ เอาค้อนตีอาจจะไม้รองนะไม้รองแล้วค้อนตีก็จะ กระทะเหล็กไม่เป็นไรนะครับตีก็ไม่แตกนะแต่ล้อแม็กไม่ได้นะ คันนี้ก็ ไปเรียบร้อยนะครับ ไปลงกลึงเรียบร้อยนะครับ ล้อคดเป็นเกวียนเลยนะครับ